อะไรนะครับ ทำไมผมถึงเป็นซุปตาตลอดกาลน่ะล่ะครับ บ้าคุณก็พูดเกินไป จริงๆผมก็มีเคล็ดลับนะครับที่ในการดูแลรักษาสุขภาพและร่างกายของผมให้มันดูเยาว์วัยอยู่ตลอดเวลา อย่างที่คุณรู้นะครับว่าผักและผลไม้มีประโยชน์มีวิตามินต่างๆ มากมาย แต่ว่าคุณจะทานได้เพียงพอหรือเปล่า ตัวช่วยของผมนั่นก็คือ เครื่องสกัดน้ำผักและผลไม้อเนกประสงค์ โฟร์ in วัน Denpa ตรงนี้ครับ ให้คุณรับประโยชน์และวิตามินจากผักและผลไม้สดๆได้ง่ายๆ คุณสามารถเลือกผักและผลไม้ที่คุณชอบได้เลยครับ เคล็ดลับสำคัญก็คือเลือกผักและผลไม้ที่สะอาดปลอดภัยสำหรับคุณและครอบครัวของคุณนะครับ ด้วยความสามารถจากการสกัดแยกกาก ใช้งานง่าย ปรับได้สองระดับ เพียงแค่ใส่ และกด ไม่ว่าจะเป็นผักอย่างเซเลอรี่ แตงกวามะเขือเทศ หรือแม้แต่ผักเนื้อแข็งอย่างแครอทขิงข่า ก็สกัดแยกกากได้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อย่างแอปเปิลสับปะรด ฝรั่ง ส้ม องุ่น บีทรูท ทับทิม หรือผักผลไม้อื่น ๆ ที่คุณชอบ แค่นี้คุณก็จะได้น้ำผักผลไม้ที่ทำเองได้ง่าย ๆ ที่บ้าน อร่อยทานง่ายได้ประโยชน์สำหรับแก้วนี้นะครับ สูตรซุปตาของผมในการดูแลตัวเองนั้นก็คือดูแลจากภายในสู่ภายนอก เฮ้ย อืม อร่อยเลย สดชื่น บริสุทธิ์ สะอาดและปลอดภัยครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับเหยือกเมนูน้ำปั่น ให้คุณปั่นน้ำผลไม้ทานได้อย่างชื่นใจ และโถปั่นของแห้ง ไม่ว่าจะปั่นพริก หรือว่าเมล็ดกาแฟก็ทำได้ จุใจกับโถปั่นเนื้อสัตว์ที่จะทำให้การปั่นเนื้อสัตว์ละเอียดได้อย่างง่ายดาย โอ้โห เป็นไงครับคุณผู้ชม ประโยชน์มากมายขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ แล้วสินค้าเนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับการเป็นซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลของวิลลี่แมคอินทอช คุณต้องมี